วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ยิ่งสายยิ่งเยอะนะครับ ที่นี่เขาจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของดอกกระเจียวบาน ตรงฝั่งนี้จะฝั่งนี้จะมีขายนะครับกระเจียวชาโดนะครับ ต้นละ สี่สิบบาท กระเจียวขาวนะครับ ร้านนาเชียงรายสโนนะครับ เป็นก็สี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ มีตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าเป็น เป็นจุดละลายทรัพย์
พื้นเมืองค่ะ อันนี้ปีตาสันค่ะ อันนี้ปากช่องค่ะ ปีตาสันก็จะเป็นหนึบกว่าค่ะคุณพี่ แต่ราคาเท่ากันหมดเลย เลือกได้เลย
ตัวนี้เป็นของที่ระลึกนะครับอ๋อเป็นปากกา เป็นของสวยงามหลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับเป็นร้านสวัสดิการของ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะส่วนหนึ่งก็กลับกันหมดแล้วนะครับ คนมาก็มาคนกลับก็กลับ ไทยกระเจียวของฝากจากชัยภูมินะครับของที่ระลึกทำเป็นรูปแบบ ดอกกระเจียว ราคาไม่แพงนะครับสิบบาทยี่สิบบาท ตรงนี้คือ จุดละลายทรัพย์นี่ของกินนะครับสมใจข้าวเหนียวหมูผลไม้ ฟักทองแคนตาลูปน้อยหนาคุณยายแถวนี้มีสวนทุเรียนเหรอทำไมมีทุเรียนขายเยอะจัง ที่ชัยภูมินี่มีเหรอ
อ๋อ
อ๋อผมว่าขับรถขึ้นมาเห็นมีทุเรียนขายกัน อ๋อชัยภูมิมีปลูกทุเรียนได้แล้วปลูกได้นานแล้วสิเอ๊ะทำไมเราไม่รู้อะ <laughs> ขับรถขึ้นมาเห็น
ถ้าไม่จังหวัดข้างเคียงก็จังหวัดเนี้ยต้องมีทุเรียนล่ะเพราะว่ามัน
เขาบอกเอ๊ะ
สตอก็เป็นเป็นเขาค่ะสตอก็เป็นภูเขาเลยค่ะ
เยอะ
นึกว่ารับมาจากจังหวัดอื่น
ปลูกอะ
สตอ
ใช่สตอก็เป็นภูเขาเลยค่ะที่นี่
ฉุนเหมือนใต้ไหม
เอ่อฉุนเหมือนใต้
หรือว่า
รถ
ไหม
กิน
เป็น
มันกลิ่นกลิ่นจะไม่
จะ น้อยหน่อยเนาะ
อ๋อเป็นเป็น
น้อยหน่อย
เออ
เป็นหมอนเหมือนกันสนใจทุเรียนชัยภูมิเนี่ยรสชาติเป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติมันจะหวานหอมมัน
เหรอนี่เจออีกแล้วทุเรียน ทุเรียนชัยภูมิ
ครับ ที่นี่เลยครับ บ้านไร่โอโซน ยกโลร้อยสี่สิบครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นแพ็คหกสิบ
หมายหมายถึงเข่งหนึ่งนะละร้อยสี่สิบ
ทั้งเข่งก็ได้ครับทั้งกิโลเลยน้อง <laughs>
ยอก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 
ไม่เป็นไรครับ เรื่องธรรมดา
เออ
แหมรออยู่
แอบ นึกนึก
นึกว่ามาเหมา
อ่านึกว่าเดี๋ยวผมเอาสามเข่งเลย
<laughs> ได้เลยไม่ยากเลยครับ
เออ เออก็บอกต้องเลือกหนามแหลมแหลม
จ้าโอ้โห
เลือกทุเรียนต้องเลือกหนามแหลมแหลมเขาบอกถ้าไม่แหลมนะมันขนุนเขาบอก
เลือกเลย กันนะนะ
ทุเรียนบ้านไร่โอโซนโอโซนนี่หมายความว่าไง
อากาศเนี่ยพี่หมอกอะไรพวกนี้ครับผมอ่าเกี่ยวกับอากาศ
อ๋อโอเคอ๋อ อ๋ออ๋อก็คือ ที่นี่อากาศดี
ใช่ครับ
อากาศดีมีโอโซน อากาศดีก็ทำให้ผลไม้รสรสดีรสชาติดี
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
จ้า
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนั้นรวมร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ร้อยร้อยค่ะ
นะ อ๋อถ้านั่นน่ะร้อยห้าสิบ
จ้า
จะกินไข่หรือจะกินตัว
ปลาหมึกอะไรเนี่ยทอดใช่ไหม
หมึกกระตอยค่ะพี่
หมึกกระตอยอ่ะ
กระตอยกับไข่
อ๋อกระตอยคือคือพันธุ์ปลาหมึกเหรอ
ใช่ค่ะ
สแกน
สแกนได้เลยนะคะ ด้านข้างได้เลยค่ะ
เอาหนูสแกนก็ได้
อ๋อ
ด้านข้างได้ค่ะ แต่อย่าข้างร้านก็พอค่ะ
ต ตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าซื้อร้านนู้นสแกนร้านนี้ได้จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวกำลังหาแบงค์ไหนมีตังค์วะ
เรามีหลายแบงค์เราต้องทำใจนะคะ
อันนี้ของหนู